ครับเห็นด้วยบางอย่างกับท่านด็อกเตอร์ ครับด็อกเตอร์ต้องเข้าใจเสียก่อนว่าปรัชญาการศึกษาของแต่ละประเทศต้องดูบริบทของแต่ละประเทศก่อนนะครับ อันดับหนึ่งสายอเมริกา พวกญี่ปุ่นจีนเนี่ยเข้ามาในสายมหายาน เพราะบริบทการสร้างประเทศเนี่ยเขาพูดถึงอนาคต คือพวกมหายานเนี่ยพูดถึงอนาคตการพัฒนา แต่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องบริบทของหีบยานหีบยานก็เป็นพวกตั้งรับกรรม เป็นพวกอนัตตาแต่พวกมหายานเป็นพวกอัตตาเพราะฉะนั้นก็มุ่งพัฒนา แต่ประเทศไทยเนี่ยตั้งรับกรรมไม่อยากก่อกรรมไม่อยากคิดอะไรที่เนี่ยนี่คือต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ก่อนที่มีปัญหา ซึ่งมันขัดแย้งกับการดำเนินชีวิตที่พวกเราอยู่แต่มันดีก็ไม่ดี แต่ตรงนี้ถ้าพูดในแง่ของหีบยานมหายานเนี่ย เขาจะพูดถึงการตั้งรับกรรมไม่อยากจะก่อกรรมนี่คือปรัชญาของการอ่าเขาเรียกว่าสร้างบ้านสร้างเมืองแต่ประเทศวันนี้เราจับมามองถึงการให้การศึกษา เพราะการศึกษาประเทศไทยเนี่ยเขาจะมุ่งเรื่องของ อ่ากฎบ้านกฎเมืองกฎวัดกฎศาสนาก็เรียกว่าประชาธิปไตยมีห้ายาน เนี่ยแบบห้ายาน แต่พวกนั้นเขาจะพูดถึง ประชาธิปไตยแบบอินเดียแดงประชาธิปไตยแบบ วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเขาจะมุ่งการพัฒนาเพื่อความอยู่รอดเพื่อการใช้เทคโนโลยี คือดีไม่ดีแต่บางครั้งเราต้องดูบริบทของแต่ละประเทศเป้าหมายคือจุดนี้ครับ ส่วนเรื่องครูที่ท่านบอกว่าอยู่ลำบากนะเพราะว่าการ อาชีพครูเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะเดี๋ยวนี้เราใช้งบปีละ สามสี่ แสนล้านนะเพื่อพัฒนาการศึกษาเนี่ยประเทศไทยได้อะไรได้แต่ซากโรงเรียนมหาลัยระบบ ซึ่งตรงเนี้ย วันนี้ผมอยากจะนำเสนอว่า ใครบ้างที่ทำอาชีพครูได้ดีในยุคนี้ใครทำอาชีพวิศวะได้ดีใครอาชีพหมอได้ดีใครทำมันจะมีกฎของมัน ซึ่งสำหรับพวกเราเราอยู่กับปัญหาเหล่านี้มาสามสิบปีเราเข้าใจ วันนี้อยากจะให้ มาเปลี่ยนเรื่องว่าใครบ้างที่จะเป็นได้โดยใช้เครื่องมือไม่ใช่ใช้ความสามารถใช้เครื่องมือค้นหาโมเดลนี่คือหลักการ ใครเป็นครูได้ลองไปดูด็อกเตอร์ลองไปใช้ดูครับเป็น แพลตฟอร์มที่Pojacademyเราทำมาสมบูรณ์เต็มที่ อันที่สามก็คือเราจะพูดถึงเด็กเด็กเหมือนกันการพัฒนาเด็กต่อไปเนี้ย บ้านเรามันไม่ใช่แบบมหายานมันเป็นหีบยานเพราะฉะนั้นการพัฒนาเอาใช้โมเดลและกฎโมเดล มาใช้จะดีเหมาะสำหรับคนไทยเพราะฉะนั้นใครเก่งด้านปกครองใครเก่งด้านกฎหมายใครเก่งด้านสถาปัตย์ใครเก่งด้านหมอใครเก่งด้านครูใครเก่งด้านอาหารท่องเที่ยวใครเก่งด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมีแค่เนี้ย คุณจะไม่ต้องสนใจเรื่องอนาคตโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไงนี่คือบริบทของการสร้างประเทศ สร้างประเทศประเทศไทยวันนี้อยากจะนำเสนอในรูปแบบนี้สิ่งที่ท่านพูดนะถูกแต่ว่าเราจะใช้แบบตามเขาเพราะหลักสูตรพวกเราเนี่ยท่านก็ก๊อปปี้มารู้เท่าไหร่แต่ว่าบริบทประเทศมันคนละวันนั้นประเทศไทยมันจะเกิดปัญหา เอาประชาธิปไตยมาหลอกชาวบ้านมันไปได้มาถึงได้เอานิพพานมาหลอกชาวบ้านถึงนิพพานหรือยังนี่คือความเป็นจริงของประเทศอยากให้ท่านเข้าสู่หมวดของความจริงของประเทศไทยแก้อย่างนี้ครับสวัสดีครับ